ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มยุรี รัตนเสริมพงศ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในครั้งที่ 12 ณ ห้องประชุมดอกนกยูงชั้น 3 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระดับหลักสูตร ตามเกณฑ์ AUN-QA ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 6 สาขาวิชา การพิจารณาแบบติดตามผลการดำเนินการของหลักสูตรตามเกณฑ์ AUN-QA ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 6 สาขาวิชา การพิจารณาผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามเกณฑ์ EdPEx ประจำปีการศึกษา 2567 รอบ 6 เดือน การพิจารณาการส่งผลการสอบการค้นคว้าอิสระ ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การพิจารณาหัวข้อการค้นคว้าอิสระ ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การพิจารณาแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ และการพิจารณาร่างหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาศิลปกรรม หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2568